การพัฒนาตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลางและความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ผมรู้สึกได้ถึงความโชคดีของชีวิต ที่ในวันนี้ครอบครัวผมมีความสุขสบาย ปัจจุบันผมไม่มีหนี้สินใด ๆ ให้ต้องเป็นกังวล คือคำพูดสบายๆที่ลุงวินัยสวัสดิ์วิเชียรเล่าให้ฟัง ซึ่งในอดีตลุงวินัยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ประสบกับปัญหาหนี้สิน มีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย โชคดีที่ลุงวินัยได้มีโอกาสเข้ารับการอบรมหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียง กับศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยอง ซึ่งการอบรมในครั้งนั้นได้จุดประกายความคิดให้ลุงวินัยหันมาทำเกษตรผสมผสาน ปลูกทั้งไม้ผล พืชผัก เลี้ยงสัตว์ ทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพไว้ใช้ รวมทั้งขยายพันธุ์พืชเพื่อจำหน่าย และที่สำคัญลุงวินัยไม่เคยลืมที่จะทำบัญชีครัวเรือน รู้จักประมาณตน อยู่อย่างพอเพียงและเพียงพอ
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ครับ ธรรมดาเราจะจ่ายวันอย่างน้อยอ่ะเป็นร้อยอ่ะนะค่ากับข้าวอ่ะ ตอนนี้ค่ากับข้าวเราไม่ต้องกังวลแล้ว ในสวนมีทุกอย่าง อยากกินอะไรเก็บค่าใช้จ่ายบางวันไม่ต้องใช้เลย
ปัจจุบันลุงวินัยสวัสดิ์วิเชียรเปิดบ้านของตัวเองให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองมะปริง โดยหวังให้เกษตรกรที่เข้ามาศึกษาดูงานได้เรียนรู้ถึงแนวทางการทำเกษตรแบบผสมผสาน ยึดหลักความพอเพียง ตามรอยเท้าพ่อแห่งแผ่นดิน เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน